สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เจอกันในลุคแปลกๆลุคใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างดูสินี่เลยนะคะ เป็นอวตารใหม่ของเราเองนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบหรือเปล่าคะวันนี้นะคะเห็นเรามาในชุดแบบนี้นะคะ มาในธีม Beach and Summer นะคะ ทุกคนนี่เลยนะ วันนี้นะคะเรามากับน้องเฉาก๊วยนะ <laughs> หมาตัวใหม่ของเรานะคะ มันน่ารักมากเลยอ่ะใส่แว่นตาด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ชายหาดของเรานะคะนี่น่ารักไหมล่ะ เห็นเราแต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะแต่งขึ้นมานะคะ รอบนี้เราแต่งตัวให้เข้ากับอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ มีใครรู้บ้างหรือยังว่าอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเกี่ยวกับอะไร เห็นเราแต่งตัวแบบนี้คงไม่ต้องเดาแล้วใช่ไหมคะ รอบนี้นะคะ อัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยมันคือ Beach and Summer ค่ะทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะ ไม่ใช่ช่วงซัมเมอร์ของประเทศเราแน่ๆนะคะ น่าจะเป็นการต้อนรับเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ของต่างประเทศนะคะนี่เลยนะมันน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ beach นะคะ อยู่ใน Spawn World ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็มี spoil อัปเดตเล็กๆ น้อยๆ มาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เรามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ที่จะมาโชว์ทุกคนให้ดูด้วยค่ะ นี่นะคะ จากที่เราไปค้นข้อมูลนะคะ เราเจอภาพนี้ค่ะทุกคนมันน่ารักมาก ต้องบอกว่ามากแบบกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ เป็นทวิตเตอร์ของ Big Game นะคะ เขาโพสต์ภาพนี้ขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็เขียนข้อความว่า Summer Wife นะคะนี่ แล้วก็เป็นเจ้า axolotl ค่ะกำลังเล่นบอร์ดอยู่นั่นเองนะคะ น่ารักมาก อยู่ริมทะเล แล้วก็มีปราสาททรายอยู่ข้างๆด้วยค่ะ มีเก้าอี้ชายหาด ซึ่งนอกเหนือจากภาพนั้นแล้วนะคะ เราก็มีอีกภาพหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นเหมือนข้อมูลที่เขาปล่อยออกมานะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารอบนี้มันน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็น Summer World อันใหม่นะคะ แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นแค่อีเวนต์ ไม่น่าจะเป็น World อันใหม่จริงๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมี Dog World มานะ คิดว่า World น่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่มาเพิ่มด้วยเนี่ย เขาบอกว่าเป็นอีเวนต์ Sand Castle Event นะคะ ก็ปราสาททรายอีเวนต์ค่ะ มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสัตว์เลี้ยงแปลกๆ ต้องบอกว่ามันแปลกแตกต่างกันจากเมื่อก่อนมากเลยนะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ย คือเจ้าตัวควอก้าค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักเจ้าควอก้านี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยมีความน่ารักมากๆนะคะ ถ้าทุกคนได้รู้จักเขาทุกคนต้องชอบเขามากๆเลยนะคะ ควอก้าเนี่ยเป็นสัตว์สปีชีส์เดียวกันกับจิงโจ้นั่นเองนะคะ ซึ่งจิงโจ้เนี่ยมีกระเป๋าหน้าท้อง เจ้าคอก้าเนี่ยก็มีกระเป๋าหน้าท้องเช่นกันค่ะ และหน้าตาของเขานะคะ มีความทะเลนมีความน่ารักเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ มีรอยยิ้มที่สดใสน่ารักเสมอๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอารูปให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่เลยนะคะ เป็นรูปที่เขากำลังยิ้มอยู่นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าท้องมีเจ้าตัวเล็กอยู่ด้านในด้วยค่ะ แล้วก็มีรูปทะเล้นทะเล้นของเขาเยอะมากนะคะ เขาชอบถ่ายรูปกับคนด้วยนะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้ายเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เจอเขานะอยู่ใน Pet Simulator ในอัปเดตครั้งนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอีก 2 ตัวที่แปลกๆนะคะ นั่นก็คือเจ้า Samurai Cat นี่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าสำหรับสาวกแมวอย่างคุณเพรสตันเนี่ย ก็ต้องมีเจ้าแมวอยู่แล้วในอัปเดตในแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือเจ้าบีเวอร์นั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าบีเวอร์นะ ก็น่าจะรู้จักกันแพร่หลายอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นตัวยังไงค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากที่จะมีสัตว์เลี้ยง beach น่ารักน่ารักให้เราดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังมี egg อันใหม่นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นการแยกจากอีเวนต์นี้หรือเปล่านะคะ egg อันใหม่เนี่ยมีลวดลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้ง Egg Beach Egg Beehive Egg Strip นะคะ แล้วก็ Egg Ice Cream ค่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะอยู่ใน Summer World ทั้งหมดหรือเปล่านะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าของกินหรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ egg พวกนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับ beach และก็ Summer แน่ๆค่ะ ตื่นเต้นแล้วค่ะทุกคน นอกเหนือจากเจ้า axolotl แล้วนะคะ เราก็ยังจะมีสัตว์เลี้ยงอีกหลายตัวมากเลยนะคะ ที่อยู่ใน Summer Event นี้นะคะ นั่นก็คือเจ้า Monkey Summer นะคะ ที่กำลังเล่นลูกบอลอยู่นั่นเองนะ แล้วก็เจ้า Dolphin Summer กำลังเล่นลูกบอลเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยังจะมีนี่เลยค่ะ เจ้า Ducky แล้วก็มีฟลามิงโกมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยเล่นเกมเจ้าเป็ดลอยน้ำเนี่ย ก็จะนึกถึงอีเวนต์นี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เจ้า Corgi Summer นะ มันน่ารักมากเลยกำลังเล่นบอร์ดอยู่นั่นเองนะคะ <laughs> และอีกตัวหนึ่งที่เราอุบไว้ยังไม่ได้โชว์ให้ทุกคนดูนะคะ นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ของอีเวนต์นี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะทุกคน เจ้าแมวสับปะรดค่ะ อย่างที่ทุกคนสังเกตนะคะว่าสัตว์เลี้ยง beach เนี่ยไม่มีตัวไหนเลยนะคะ ที่เป็นเจ้าแมว มันไม่น่าใช่ใช่ไหมคะ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่ายังไงอัปเดตรอบนี้นะคะ จะต้องมีน้องแมวแน่นอนนะคะ และรอบนี้เราก็คิดว่าน้องแมวเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ค่ะ นี่เลยนะคะ เราเอารูปให้ดูนะคะ ทุกคนคิดว่าไงคะ สับปะรดเนี่ยมันก็จะสื่อถึงชายหาดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอยากจะทานผลไม้อะไรอยู่บนชายหาดเนี่ยเราก็อยากจะทานผลไม้ที่มันจุยซี่นะคะ สดชื่นสดชื่นนั่นเองค่ะ เจ้าสับปะรดเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ นี่ทุกคนคิดว่าไงคะ เจ้าแมวสับปะรดน่ารักไหมเหมาะกับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือเปล่า หรือว่าทุกคนคิดว่ารอบนี้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่จะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่เจ้าแมวคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ spoil อัปเดตของเราก็จะมีประมาณนี้แล้วนะคะ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วอัปเดตครั้งนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงที่มาด้วยเนี่ยหลายตัวมากเหมือนกันนะ เราคิดว่าสัตว์เลี้ยงรอบนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่พลังสูงมากเช่นกันค่ะ และก็รอบนี้นะคะ เราน่าจะมี Exclusive Egg อันใหม่นะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่แน่ใจนะคะว่าข้อมูลที่เราได้มานะคะ จะแอบมีสัตว์เลี้ยงใน Exclusive ไม่แน่ใจว่าเจ้าคอก้าหรือว่าเจ้า Beaver เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยง Exclusive หรือเปล่านะคะ แล้วก็เจ้า Samurai Cat เนี่ยอาจจะเป็นไททานิกตัวใหม่ก็ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างที่เราคาดเดาไว้หรือเปล่านะคะ อาจจะต้องมาเจอในอัปเดตค่ะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย